สวัสดีค่ะทุกคน นี่เห็นไฟสว่างไสวนี่ยังไม่มืดนะทุกคน เพิ่งจะห้าโมงเย็นนะคะ ไปซื้อของกลับมาแล้วก็เลย เอาลงอัปเดตให้เพื่อนๆได้เห็นว่าที่นี่ เขาจะเปลี่ยนแปลงมาก ตอนนี้เราห่างจากประเทศไทยประมาณห่างชั่วโมงห่างกันประมาณ เจ็ดชั่วโมงนะคะ สมมุติว่าเที่ยงคืนที่นี่ก็คือหกโมงเช้าที่บ้านเราแล้วนะคะ ตอนนี้หกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าที่บ้านเรา ค่ะก็ บรรยากาศก็แบบนี้เลย ห้าโมงเย็นนะคะห้าโมงเย็นเอง มืดแล้ว เริ่มจะมืดตั้งแต่สามโมงกว่าๆนะคะทุกคน สามโมงกว่าๆก็โบเบแล้วเวลากลางวันจะน้อย จะน้อยกว่ากลางคืนค่ะ ยังไงพบกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย